รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไทยกศนม.ปลาย เพลินพาภาษาไทยปี 3 ครับ วันนี้นักศึกษาจะได้เรียนเรื่องราวเกี่ยวกับการพิจารณาคุณค่าวรรณคดี โดยที่เราจะเจาะไปที่คุณค่าด้านสังคมครับ ก็คือความรู้และข้อคิดที่ได้ครับ สิ่งที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ นอกจากจะนำไปใช้ในการอ่านวรรณคดีแล้ว ยังรวมไปถึงการพิจารณาสื่อประเภทต่างๆ อีกด้วย จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมน้องออมกับน้องแจ๊บนะครับอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับนี่วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาชวนคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการพิจารณาคุณค่าวรรณคดีนะครับโดยที่เราจะเจาะกันไปที่ด้านสังคมนะครับคือหลักๆแล้วเนี่ยการพิจารณาคุณค่าวรรณคดีงานประพันธ์ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ก้อนใหญ่ๆคือด้านสังคมกับด้านวรรณศิลป์วรรณศิลป์คือเรื่องความงามทางภาษาการใช้ภาษานั่นนี่นู่นแต่วันนี้เราจะมาเจาะกันที่เรื่องคุณค่าด้านสังคมก็คือความรู้ที่ได้กับข้อคิดนั่นเองอ่ะถามน้องออมก่อนแล้วกันครับว่าปกติแล้วเนี่ยน้องออมชอบดูอะไรยังไงบ้างเสพสื่ออะไรยังไงบ้าง
ับ ครับ อ่า อ่าครับ อ่า
ชอบการ์ตูน
การ์ตูนยังไงชอบดูการ์ตูนอะไรครับ
ชอบดู ชอบดูทอมแอนด์เจอรี่
Tom and Jerry โอ้โหอันนี้เนี่ยพี่ก็ดูมาตั้งแต่เด็กเลยนะเป็นหนูกับแมวเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับคร่าวๆ
ค่ะ ทอมเนี่ยเป็นแมวที่เหมือนกับว่าชอบไปแกล้งหนูชอบแกล้งเจอรี่แต่ว่าในทุกๆตอนอ่ะก็เหมือนกับ
ครับ ครับ
จับหนูไม่เคยได้เลย
แล้วพอเราดู Tom and Jerry เราได้ข้อคิดอะไรบ้างอะ
น่าจะจิ๋วแต่แจ๋ว
จิ๋วแต่แจ๋วยังไงอธิบายเพิ่มซิคำว่าจิ๋วแต่แจ๋วคือยังไงครับ
แบบว่าทอมเป็นแมวที่ตัวใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าทำอะไรหนูไม่ได้หนูตัวเล็กแล้วก็เหมือนฉลาดกว่าแล้วก็มีไหวพริบกว่า
ครับ ครับ
แต่แบบเวลาวิ่งหลบอะไรอย่างเงี้ยก็จะทันทันกว่าแมว
ครับ อ่ะนั่นก็แปลว่าความสามารถของคนเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนนั้นเป็นใครจะตัวเล็กตัวใหญ่เป็นใครมาจากไหนนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับทักษะและก็การฝึกฝน แล้วน้องแจ๊บได้ดูการ์ตูนบ้างไหมครับ
ไม่ค่อยได้ดูอะครับ
ไม่ค่อยได้ดูเลยแล้วปกติน้องแจ๊บดูอะไรครับ
ปกติจะชอบอ่านเป็นนิยายอะไรพวกนี้มากกว่า
ชอบอ่านนิยายยกตัวอย่างนิยายที่ชอบหน่อยครับผม
นิยายที่ชอบก็อย่างเช่น อย่างนิยายวายเรื่อง รักจิ้นจิ้นคู่อะไรสักอย่างเนี่ยครับ
ครับครับยังไงยังไง
ก็จะเป็นเรื่องของที่ว่า พระเอกกับนายเอกเนี่ยเหมือนถูกจับมาจิ้นกันโดยที่
ครับ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะไร
เดี๋ยวนะเราใช้คำว่าพระเอกกับนายเอก
กับนายเอกเป็นนิยายวายครับ
โอเค
อ่าครับก็ถูกจับมาจิ้นกันโดยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็
ครับ
ด้วยเหตุการณ์ต่างๆก็พาให้มาเจอกันแล้วก็มารักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราอ่านนิยายวายเรื่องนี้แล้วเราคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยให้ข้อคิดอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ให้ข้อคิดที่ว่า บางครั้งที่เรา ไม่รู้จักกันเลยเราอาจจะ เปิดใจเปิดใจถ้าเรารับคนใหม่ๆเราอาจจะเจอในสิ่งที่เราไม่เคยเจอเจออีกโลกใบหนึ่งที่เราไม่เคยเจอแล้วมันอาจจะเจอเราอาจจะค้นพบอะไรบางอย่างที่เหมาะสมกับตัวเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อุ้ยอันนี้น่าสนใจนะจากที่ฟังน้องแจ๊บพูดคืออย่างพอพูดถึงนิยายวายเอาจริงเราต้องยอมรับว่าบางคนในสังคมเนี้ยจะรู้สึกอคติกับนิยายวายจะรู้สึกว่าโอ๊ยนิยายวายเนี่ยมันเป็นเรื่องไร้สาระไม่ได้มีคุณค่าแต่ถ้าเราอ่านแล้วเราก็จะเห็นว่าอ่ะมันก็ไม่ต่างอะไรจากนิยายปกตินะครับที่จริงอาจจะไม่จำเป็นต้องมาแยกเป็นประเภทนิยายวายด้วยซ้ำเพราะนี่ก็คือนิยายเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวละครหลักที่เป็นคู่รักเนี่ยเป็นพระเอกกับนายเอกแค่นั้นเองนะครับซึ่งก็ไม่ได้ต่างจากชายหญิงปกติทั่วไปเลย
อ่า อ่า ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับอ่ะอย่างตรงนี้น้องแจ๊บบอกว่าข้อคิดที่ได้ก็คือเรื่องกับการเปิดใจถ้าเปิดใจปั๊บอ่ะเราจะค้นพบโลกใบใหม่อาจจะเจออะไรที่เหมาะกับตัวเรานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่กับเรื่องคู่รักเท่านั้นแต่หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราต้องเปิดใจสมมุติว่าเราไปทำกิจกรรมใดๆไปเจอเพื่อนใหม่
อ่า อ่า อ่าใช่ครับ ใช่ อ่าฮะ ใช่
บางครั้งบางคนเนี่ยจะรู้สึกโอ๊ยอคติจะรู้สึกว่าอุ๊ยฉันอยากอยู่แต่กับเพื่อนสนิทตัวเองเท่านั้นอ่ะลองทำความรู้จักพูดคุยกับเพื่อนใหม่ๆก่อน
อ่า อ่าใช่ครับ
เราอาจจะค้นพบอะไรใหม่ๆอาจจะได้ข้อคิดอะไรใหม่ๆรู้จักโลกใบใหม่ที่จะทำให้เรามีความสุขมากกว่าเดิมก็ได้
อ่า ใช่ครับ
นะครับอย่างอันเนี้ยเห็นไหมว่า สื่อต่างๆนะครับก็จะให้ข้อคิดนะครับ
อ่า
การ์ตูนก็ให้นะครับนิยายก็ให้นะครับเรื่องวรรณคดีก็เช่นเดียวกัน
อ่า
นะครับอย่างถ้าพูดถึงวรรณคดีนะครับน้องแจ๊บชอบวรรณคดีเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมครับ
เรื่องลิลิตพระลอครับ
ลิลิตพระลอโอ้โหลิลิตพระลอเนี่ยนะครับก็เป็นวรรณคดีที่ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรให้เป็นสุดยอดวรรณคดีประเภทลิลิต
ครับ
นะครับอันนี้อธิบายก่อนว่าลิลิตคืออะไรนะครับลิลิตก็คือคำประพันธ์ที่จะมีร่ายกับโคลงสลับกันไปนะครับอาจจะเป็นโคลง2โคลง3โคลง4อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็สลับกับร่ายนะครับเรื่องลิลิตพระลอเนี่ย เป็นยังไงบ้างให้น้องแจ๊บเล่าให้ฟังหน่อยครับ
จริงๆเนี่ยถ้าเราดูตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยจะเห็นว่าเรื่องมันเปิดฉากมาด้วยสงครามซึ่งมันแตกต่างจากวรรณคดีเรื่องอื่นๆที่ว่าเปิดฉากมาด้วยสงครามเลยแล้วสงครามเนี้ยมันคือความอยากได้เมืองของเมืองนี้กับเมืองนี้
ครับ ครับ
มันสะท้อนให้เห็นถึงความโลภอยากได้ความอยากได้ต่อมาเนี่ยพระลอขึ้นมาเป็นกษัตริย์แล้วก็ ไปอยากได้พระเพื่อนพระแพงได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับพระเพื่อนพระแพงพระเพื่อนพระแพงก็ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับพระลอก็ต่างคนต่างอยากได้สนใจกัน
ครับ พอสตรงนี้ก่อนนิดนึงตรงที่น้องแจ๊บบอกว่าได้ยินข่าวลือต่างคนต่างอยากได้กันเนี่ยก็จะนึกถึงโครงบทหนึ่งที่เรียกว่าเป็นโครงแม่แบบ
อ่า อ่าใช่
เวลาใครจะแต่งโครงสี่สุภาพปั๊บบทนี้ปิ้งวาบขึ้นมาในหัวเลย
ครับ
ท่องบทนี้ให้ฟังหน่อยครับ
เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ยเสียงย่อมยอยศใครทั่วล่าสองเขือพี่หลับไหลลืมตื่นรือพี่สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเขือ
บทนี้เลยเป๊ะเลยนะครับฝากถึงทุกคนนะครับถ้าใครอยากจะฝึกแต่งโคลงสี่สุภาพบทนี้เลยนะครับถูกต้องตามฉันทลักษณ์ทุกประการเอก7โท4สัมผัสเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ครับ
นะครับอ่ะต่อเล่าต่อสิ
ก็สิ่งเนี้ยการที่พระลอหรือว่าพระเพื่อนพระแพงแค่ได้ยินก็แบบหลงรักแล้วเนี่ยจริงๆมันก็สะท้อนว่าบางครั้งเราตัดสิน
ครับ
เราตัดสินคนอื่นเรา รู้สึกกับคนอื่นเนี่ยเพียงแค่เราได้ยินเรายังไม่เคยเจอเรายังไม่เคย สัมผัสเรายังไม่รู้จักเขาจริงๆเลยแต่เราแบบเรารู้สึกกับเขาแล้วแค่เพียงพอได้ยิน
อุ้ยจริงมากอย่างอันนี้เนี่ยสังคมปัจจุบันเนี่ยจริงเหมือนกันแต่ว่าอย่างในลิลิพระลอเนี่ยคือได้ยินปั๊บอุ้ยคือได้ยินคุณงามความดีนะได้ยินความหล่อความสวยแล้วชอบแต่ปัจจุบันเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าหลายครั้งเวลาเราได้ยินใครถูกนินทา
มา ใช่ ชอบ อ่าอ่า
เราจะเชื่อไปก่อนว่าคนนั้นต้องเป็นแบบนั้นเป็นคนไม่ดีแน่ๆนะครับน้องออมเคยเจอเรื่องแบบนี้บ้างไหมแบบยังไงว่าไปสิปกติเรานินทาคนอื่นหรือคนอื่นนินทาเราหรือเราได้ยินคนอื่นนินทากัน
อ่า อ่า
ทั้งคู่
ทั้งคู่ทุกแบบเลยเวลาสมมุติว่าเราได้ยินคนอื่นถูกนินทาแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างอะ
ถ้าเราฟังคนคนหนึ่งกำลังนินทาอีกคนหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับ
เราก็จะฟังแต่ว่ายังไม่ได้เชื่อ100%
ยังไม่เชื่อ 100% แปลว่าประมาณ 99% ไม่เชื่อแล้ว
<laughs>
นะครับโอ้อันนี้คือเจอเยอะมากเลยนะโดยเฉพาะสังคมออนไลน์เงี้ยบางครั้งอ่ะเราจะไม่ค่อยได้ใช้วิจารณญาณเท่าไหร่ในการรับสื่อบางทีเห็นคนนั้นนินทาคนนั้นด่าคนนั้นเชื่อไปแล้วว่าเขาเป็นอย่างคำนินทา
อา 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 อา
นะครับ คือตัวเองเนี่ยยังไม่เคยลองเข้าไปรู้จักเขาจริงๆแต่ว่าตัดสินเข้าไปแล้วแค่สิ่งที่ได้ยินจากคนอื่นนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากทุกคนเหมือนกันนะว่าเวลาที่เราจะตัดสินอะไรใครอ่ะอย่าพึ่งก่อนใจเย็นๆก่อนหรือบางครั้งสมมุติเราเห็นด้วยตาตัวเองแต่มันอาจจะเป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของเขานะครับอย่างที่พี่เคยพูดไปว่าทุกคนอ่ะมันคือตัวละครแบบตัวกลม
ใช่ ใช่ อา อา อาๆ
คือเป็น rounded character เรามีทั้งข้อดีข้อเสียเราอาจ จะรับรู้แค่ด้านลบของเขาก็ได้แต่ด้านดีเขาอาจจะมีอีกมากก็ได้นะครับเราควรจะเปิดใจทำความรู้จักกันก่อน
อา อา
อ่ะยังไงต่อว่าไปซีน้องแจ๊บ
ก็พระเพื่อนพระแพงเนี่ยก็ได้ยินกิตติศัพท์ก็ไป ทำเสน่ห์ก็ไป
ครับ
หาหมอทำเสน่ห์มาระยะแรกเนี่ยแม่พระลอรู้แม่พระลอก็แก้เสน่ห์
ครับ
จากนั้นเนี่ยก็ทำเสน่ห์อยู่3รอบแล้วจนพระลอเนี่ย ไม่ไหวแล้วกระวนกระวายต้องไปหาพระเพื่อนพระแพงแล้ว
ครับ
แม่เนี่ยก็ไม่อยากให้ไปจริงๆพระลอมีเมียอยู่แล้ว
ครับ
เมียก็ไม่อยากให้ไปแต่พระลอก็มีวาทศิลป์โน้มน้าวใจเนี่ยอ้างก็ พูดถึง บอกเป็นบุญเป็นกรรมเนี่ยถ้าเกิดว่าไปแล้วก็เป็นบุญเป็นกรรมถ้าเกิดว่าจะรอดก็คือรอดไม่รอดก็คือไม่รอดมันเป็นเขาเป็นกรรมที่กำหนดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็พระลอก็ไปก็ได้ไป
ครับ
มีทหารตามพระลอไปจนไปถึงเมืองของพระเพื่อนพระแพง พระลอเนี่ยก็ไปเสี่ยงน้ำก็อธิษฐานจริงๆก็น้ำเนี่ยปกติมันก็ไหล
อะไรตาม
ตามน้ำ
น้ำตามน้ำ
<coughs> พระลอก็อธิษฐานว่าเนี่ยถ้าเราไปแล้วเราจะรอดกลับมาเนี่ยขอให้น้ำไหลตามน้ำก็ขอให้น้ำปกติแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
ไปแล้วจะเกิดอันตรายเนี่ยขอให้น้ำไหลทวนน้ำ
ครับ
ปรากฏว่าน้ำไหลทวนน้ำแล้ว
คุณพระ
ก็เป็นสีแดงเลือดด้วย
ครับตายแล้ว
<laughs> แล้วก็พระลอเนี่ยก็เห็นอย่างนั้นพระลอก็ใจแป้วแต่ว่า ก็ยังเดินหน้าต่อเพราะว่า เหมือน ตัดสินใจไปแล้วก็จะไม่ถอยกลับมา
ครับ
ก็เดินหน้าไปต่อแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยก็ส่งไก่มาตามก็เป็นฉากพระลอตามไก่เห็นแค่ความงามก็หลงตามไป
ใช่เพราะว่าจำได้ว่าอย่างฉากนี้เนี่ยเขาก็พรรณนาความงามของไก่แบบโอ้โหที่สุดสร้อยแสงแดงพระพายขนเขียวลายระยับปีกสลับเบญจรงค์เลื่อมลายหงสบาทขอบตาชาติพระพิงสิงคลิ้งหงอนพายพันโอ้โหอลังการคือแบบไก่เลิศเรอเวอร์
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพระลอเนี่ยก็มีความหลงนะพระลอก็หลงตามไก่ไปแล้วก็ไปเจอพระเพื่อนพระแพง
ครับ
จริงๆตอนแรกเนี่ยก็เป็นพี่เลี้ยงมาเจอกันก่อนแล้วก็เป็นพระลอมาเจอกัน สุดท้ายแล้วก็ พ่อพระเพื่อนพระแพงรู้เนี่ยตอนแรกก็โกรธแต่พอเห็นพระลอเนี่ยหล่อก็เลยไม่โกรธ
อิมพลายได้ว่า <laughs> อืม
<laughs> ก็แต่คนที่โกรธเนี่ยเป็นคนเป็นก็คือเป็นเจ้าย่าเป็นเจ้าย่าของพระเพื่อนพระแพงที่เพราะว่าจริงๆแล้วพ่อของพระลอเนี่ยไปฆ่าสามีของเจ้าย่าก็เลยเจ้าย่าเนี่ยก็โกรธแค้นแล้วก็
ครับ
ไปบอกทหารเนี่ยมา จับตัวพระลอก็เป็นโศกนาฏกรรมก็ พระลอกับพระเพื่อนพระแพงก็ตาย
ครับ
ครับ
โอ้โห เรื่องนี้เนี่ยเอาจริงก็เป็นวรรณคดีอีกเรื่องหนึ่งที่สวยงามคือมีความสวยงามมากถึงแม้ว่าจะมีฉากอย่างว่าคือบทอัศจรรย์ฉากอีโรติกเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับแล้วหลายฉากคือแบบรุนแรงดุเดือดมากนะครับจนแบบคิดว่าอ่ะใครสนใจก็ลองไปหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับถามเลยว่าอ่านเรื่องลิลิพระลอแล้วเราได้ข้อคิดอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะ <chuckles> อา ใช่ ก็จะเห็นว่าตลอดทั้งเรื่องเป็นเรื่องของความโลภความโกรธความหลงก็จะมีเรื่องพวกนี้มาอยู่แล้วจะเห็นได้ว่ามันเป็น ธรรมชาติของมนุษย์แล้ว
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรามีสติในการดำรงชีวิตเนี่ย เราจะสามารถควบคุมพวกนี้ความโลภความโกรธอะไรพวกนี้ได้แล้วเราจะดำเนินชีวิตได้อย่างมีสติครับ
ครับโอ้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเลยนะเรื่องสตินะครับอย่างอันนี้ครับเป็นวรรณคดีตั้งแต่โอ้ยสมัยนานนมมากแล้วนะครับสอนเรื่องสติจนถึงปัจจุบันนี้แน่นอนว่าสิ่งนี้ก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนกับว่าคำสอนนี้เป็นอากาลิโกไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนอ่ะเราก็ยังใช้ได้อยู่คือเรื่องเกี่ยวกับสตินะครับซึ่งวรรณคดีทุกเรื่องนะครับก็จะแฝงข้อคิดอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับคนอ่านด้วย
อา อาค่ะ อาใช่ ใช่ ใช่ค่ะ อา
ว่าเราอ่านแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้แค่ไหนนะครับคือบางเรื่องเนี่ยโอ้ยข้อคิดมีเป็นเยอะเป็นสิบเป็นร้อยแต่ว่าคนอ่านแต่ละคนเนี่ยก็มีความสามารถในการรับสารไม่เท่ากันนะครับบางคนอาจจะโอ้เก็บข้อคิดได้เยอะมากเลยบางคนอาจจะไม่ได้เลยซึ่งโดยส่วนตัวพี่ก็จะรู้สึกว่าสมมุติว่าถ้าใครอ่านวรรณคดีเรื่องใดๆแล้วจะไม่ได้ข้อคิดเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะ
อา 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 อา
เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการตีความขึ้นอยู่กับการรับรู้ของแต่ละคนอยู่แล้วบางครั้งเราเสพสื่อบางครั้งเราอ่านเราดูหนังฟังเพลงดูละครเราอยากได้ความบันเทิง
อา
เราไม่ได้อยากได้ข้อคิดความรู้ใดๆดังนั้นไม่ต้องมาถามว่าบันเทิงแค่ไหนอ่ะอันเนี้ยได้ก็เราอยากจะได้ความบันเทิงแต่สมมุติว่าถ้าเราสามารถอ่านแล้วก็วิเคราะห์ตีความได้ข้อคิดเพิ่มเติมได้เกร็ดอะไรต่างๆเพิ่มด้วยอันนั้นก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งที่เสริมมาสำหรับแต่ละคน
<chuckles> อา
บางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ่านวรรณคดีเพราะอยากได้ข้อคิดแล้วความบันเทิงเป็นส่วนเสริมอันนี้ก็เป็นได้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะเสพสื่อเพื่ออะไรนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่เล่ามาก็เป็นข้อคิดจากวรรณคดีจากนิทานจากการ์ตูนนะครับจริงๆพอพูดถึงนิทานเนี่ยนะครับอย่างนิทานอีสปเนี่ยก็เป็นนิทานอีกเซตหนึ่งที่
อา อาใช่ ใช่ค่ะ อา
บูมมากในไทย
อาใช่
ในแบบเรียนก็มีพูดถึงเพราะว่านิทานอีสปเนี่ยค่อนข้างจะชัดมากเลยว่าลงท้ายเนี่ยตอนจบเขาจะบอกว่าไง นิทานเรื่องนี้
สอนให้รู้ว่า
สอนให้รู้ว่าจุดๆๆๆตรงเนี้ยพอมีนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจุดๆๆๆว่าอันเนี้ยชัดมากเลยนะว่าต้องการจะสอนเด็ก คือไม่ได้ปล่อยให้เด็กคิดเองว่าได้อะไรยังไงบ้างบอกมาเลยเพราะบางทีเขาก็อาจจะวิเคราะห์ได้ว่าบางครั้งเนี่ยเด็กไม่สามารถจะตีความอะไรได้ลึกขนาดนั้นบางครั้งเนี่ยเด็กก็จะเห็นว่าอ่านในเรื่องเป็นแบบนี้นะดังนั้นเขาก็เลยบอกมาด้วยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับแต่จริงๆแล้วสมมติว่าถ้าไม่มี
อืม อา อะฮะ
part สุดท้ายปั๊บเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ตามเองก็ได้นะครับอย่างถ้าพูดถึงนิทานอีสปน้องๆนึกถึงเรื่องอะไรกันบ้างครับ
เรื่องเด็กเลี้ยงแกะ
เด็กเลี้ยงแกะเด็กเลี้ยงแกะยังไงขอเล่าเด็กเลี้ยงแกะให้ฟังหน่อยครับ
เด็กเลี้ยงแกะก็คือเหมือนมีเด็กอยู่คนหนึ่ง
ครับ
เขาวิ่งรอบหมู่บ้านแล้วก็เหมือนหลอกชาวบ้านว่าแบบ แกะหายไป อะไร
อะไรนะ
อะไรสักอย่างเออหมาป่ามากินแกะ
หมาป่ามากินแกะ คือเด็กคนนี้เป็นเด็กเลี้ยงแกะจริงๆหมายถึงว่าเขาทำหน้าที่เป็นเด็กที่คอยเลี้ยงแกะอยู่ในฟาร์มจริงๆแล้วเด็กคนนี้เนี่ยก็ไปวิ่งบอกชาวบ้านว่าโอ๊ยหมาป่ามากินแกะหมดแล้วแบบนี้
นะ ชาวบ้านก็เชื่อ
ใช
เขาก็แบบว่าวิ่งออกมาดูแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่ความจริง
่ ครับ
แล้วเขาก็เลยเหมือนแบบว่าไม่เชื่อเด็กคนนี้แล้วพอมีอยู่วันหนึ่งที่แกะเอ้ยที่หมาป่ามาจริงๆเด็กก็แบบว่าวิ่งร้องขอความช่วยเหลือว่าแบบหมาป่ามากินแกะชาวบ้านก็อยู่ในบ้านแบบไม่สนใจเพราะว่าไม่เชื่อเด็กคนนี้แล้ว
ครับ ครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อย่าโกหก
อย่าโกหกสังเกตดูความน่าสนใจของเรื่องเด็กเลี้ยงแกะก็คือว่าชื่อเรื่องเด็กเลี้ยงแกะก็กลายมาเป็นสำนวนไทยด้วยนะครับเพราะว่าสำนวนไทยก็มีที่มาหลากหลายที่มาหนึ่งก็คือมาจากนิทานอีสปเด็กเลี้ยงแกะคือสำนวนไทยสำนวนหนึ่งที่มาจากนิทานอีสป นะครับแต่ทีนี้พี่ถามให้ลองวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่าว่าทำไมนิทานอีสปเนี่ยตัวละครหลายๆเรื่องเนี่ยนะเป็นสัตว์
อาค่ะ
เช่นราชสีห์กับหนู หมาป่ากับแกะ หมาจิ้งจอกกับเงาเนื้อในน้ำอะไรเงี้ยโอ้ทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นสัตว์หลายๆเรื่องถึงเป็นสัตว์
อาจจะเป็นการสะท้อนสัญชาตญาณการดำรงชีวิตอยู่บางอย่างหรือเปล่าครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้นะครับก็คือสะท้อนสัญชาตญาณนะครับน้องออมนะครับน้องออมคิดว่าทำไมต้องสัตว์ครับ
คิดว่าน่าจะดึงดูดความสนใจให้กับเด็กๆมากกว่าเวลาฟังที่แบบว่าเป็นตัวนั้นตัวนี้เป็นตัวละคร
อันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็อีกแนวคิดหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าเป็นไปได้ว่าอีสปคนแต่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาก็เป็นนักเล่านิทานชาวกรีกอะเนอะตั้งแต่สมัยนั้นเขาก็บอกว่าเป็นไปได้ว่าเนื้อเรื่องที่อยู่ในนิทานอีสปเนี่ยนะครับน่าจะมาจากเรื่องจริงแต่ถ้าเอาตัวบุคคลจริงมาเล่านายคนนั้นคนนี้ทำนั่นนี่ไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้องเดี๋ยวเป็นเรื่องก็เลยเอามาสมมุติว่าให้เป็นตัวสัตว์แทนเอามาเล่าถ่ายทอดเรื่องราวจริงที่อาจจะเกิดขึ้นในสมัยนั้น
อา อ๋อ
นะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์หลายแบบอ่ะอันนี้เราพูดถึงข้อคิดผ่านไปนะครับอีกอย่างหนึ่งที่จะชวนคุยกันก็คือคุณค่าด้านสังคมแบบที่เป็นเรื่องความรู้ที่ได้เป็นเกร็ดความรู้ต่างๆที่ได้นะครับซึ่งถ้าเราอ่านวรรณคดีอ่านนวนิยายดูการ์ตูนดูนิทานดูหนังดูละครต่างๆนะครับสิ่งหนึ่งก็คือจะสะท้อนเรื่องราวในสมัยนั้นๆด้วย
อา
อย่างวรรณคดีบางเรื่องนะครับก็จะแทรกเกร็ดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ลงไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นนิราศภูเขาทอง
อา
นิราศภูเขาทองนะครับก็เป็นผลงานวรรณคดีเรื่องหนึ่งของสุนทรภู่เป็นนิราศเรื่องที่สั้นที่สุดของสุนทรภู่นิราศภูเขาทองเนี่ยสุนทรภู่เดินทางไปไหนครับ
สุนทรภู่
นิราศภูเขาทองสุนทรภู่เดินทางไปไหนครับ
ไปภูเขาทอง
ไปภูเขาทองถูกต้องนิราศภูเขาทองต้องเดินทางไปภูเขาทองซึ่งภูเขาทองนี้อยู่ที่ ภูเขาทองอยู่ที่ไหนครับ
กรุงเทพ
กรุงเทพอันนี้สุนทรภู่นั่งตุ๊กๆไปก็ได้นะครับไม่ต้องถึงขั้นนั่งเรือไปไกลขนาดนั้นนะครับวัดภูเขาทองในเรื่องนิราศภูเขาทองอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคืออย่างในเรื่องนี้ครับก็มีช่วงหนึ่งที่เดินทางผ่านสามโคกรู้จักสามโคกไหมครับ รู้ไหมสามโคกอยู่ที่ไหน
ไม่
ฮะสามโคกก็คือณปัจจุบันก็คือปทุมธานี
อ๋อ
ในเรื่องนี้นะครับก็จะมีบอกว่าถึงสามโคกโศกทวินถึงปิ่นเกล้าพระพุทธเจ้าหลวงบำรุงซึ่งกรุงศรีพระราชทานนามสามโคกเป็นเมืองตรีชื่อปทุมธานีเพราะมีบัว อันนี้ก็เล่าที่มาของชื่อสถานที่ว่าเอ้าทำไมถึงกลายมาเป็นชื่อปทุมธานีในปัจจุบันนะครับก็เพราะว่ามีบัวเยอะนั่นเองนะครับก็เป็นที่มานะครับอย่างนี้เราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อที่มาของชื่อสถานที่ต่างๆเป็นยังไงนะครับอย่างถ้าพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ที่แทรกอยู่ในวรรณคดีนิยายนิทานการ์ตูนหนังละครเรานึกถึงเรื่องอะไรบ้างครับที่มีแทรกเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
อ๋อ อ่า อ่า จริงๆผมนึกถึงเรื่องเงาะป่าคือเงาะป่าแต่งในสมัย
ครับ พอสก่อนนะพอสก่อนนะขอเล่าก่อนนะทุกคนต้องเข้าใจว่าเงาะป่าเนี่ยคนละเรื่องกับเรื่องสังทองนะ สังทองเนี่ยคือเจ้าเงาะ
<laughs> อ่า
น้องออมเข้าใจใช่ไหมเงาะป่าเนี่ยคือเป็นชนเผ่า นะครับที่ตัวดำผมหยิกนะครับส่วนเจ้าเงาะเนี่ยคือพระสังเนี่ยนะครับสวมรูปเจ้าเงาะไปแล้วกลายเป็นเจ้าเงาะอันนี้ก็คือเรื่องสังทองที่มีรจนาเสียงทายคนละเรื่องกับเงาะป่าเงาะป่าเนี่ยเป็นวรรณคดีซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ว่าไปครับน้องแจ๊บ
จริงๆเรื่อง ที่มันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนี่ยผมมองว่าด้วยบริบททางประวัติศาสตร์เนี่ย
ครับ
มีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องนี้นั่นหมายถึงว่าเงาะป่าเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับชาติพันธุ์คือถ้าเราดูวรรณคดีตั้งแต่สมัยก่อนๆมาเนี่ย การตั้งชื่อเรื่องแค่การตั้งชื่อเรื่องเนี่ยจะตั้งตาม คนชั้นสูงหรือว่าตัวละครเอกในเรื่องแต่เรื่องเงาะป่าเนี่ยตั้งชื่อตามชาติพันธุ์
ครับ
ซึ่งผมมองว่า ช่วงนั้นช่วงรัชกาลที่5จะเป็นช่วงที่ลัทธิจักรวรรดินิยมใหม่ของทางตะวันตกเนี่ยเข้ามาแล้วก็ตะวันตกเขาจะมีแนวคิดหนึ่งที่เรียกว่า Eurocentric ก็คือการนำยุโรปเนี่ยเป็นศูนย์กลาง
ครับ
ผลของ Eurocentric เนี่ยคือยุโรปจะมองว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่ามันจะเห็นได้ตลอดประวัติศาสตร์ของยุโรป เมื่อยุโรปเข้ามาในภูมิภาคอื่นๆเนี่ยยุโรปก็จะ บอกว่าเราเนี่ยจะมาสร้างความเจริญให้อะไรประมาณนี้ซึ่งการแต่งเรื่องเงาะป่าเนี่ย เนื้อเรื่องมันคือเป็นเรื่องความรัก
ครับ
เป็นความรักของชาวชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อย จริงๆตรงนี้ผมมองว่ามันสะท้อนว่า แม้แต่ชนกลุ่มน้อยเองเขาก็มีความรักเขาก็มีความเป็นคนเขารู้จักความรักความงามไม่ต่างกับคนตะวันตกหรือว่าคนในเมืองเลยเขามีคุณค่า
ครับ
ความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันกับเรา
คือแนวคิดเรื่องมนุษยนิยม humanism เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่โดยส่วนตัวก็ค่อนข้างจะชอบแนวคิดนี้เพราะว่ามันทำให้เราได้รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน
อา ใช่ค่ะ
ซึ่งอย่างพอเรื่องเงาะป่าเนี่ยนะครับได้รับการยกย่องเชิดชูขึ้นมาเป็นวรรณคดีแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะขัดกับที่
อา
เหมือนกับว่าสังคมไทยเนี่ยเราก็จะรู้กันว่าเป็นสังคมที่มีเรื่องชนชั้นสูงมากแบ่งชนชั้นวรรณะกันแบบจริงจังมากแต่พอเรามายกย่องกลุ่มชาติพันธุ์ตรงนี้มันก็สะท้อนให้เห็นแนวคิดนี้เหมือนกันนะครับว่าเราก็พยายามจะให้เกียรติทุกคนในฐานะที่เป็นมนุษย์โดยเท่าเทียมกัน
อา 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 อาใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์อันนึงที่แฝงอยู่ในวรรณคดีนะครับทีนี้อย่างพอน้องแจ๊คพูดถึงเรื่องที่ตะวันตกเข้ามานะครับก็ทำให้นึกถึงเรื่องพระอภัยมณีเหมือนกัน
ใช่ อา อา
อย่างในเรื่องพระอภัยมณีนะครับก็มีตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่เป็นผู้หญิงฝรั่งครองเมืองลังกาก็คือนางละเวงวัลลานะครับซึ่งนักวิชาการสายวรรณคดีก็วิเคราะห์กันว่าเพราะว่าสุนทรภู่เนี่ยนะครับหยิบ
อา
character ของควีนวิกตอเรียนะครับซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองสหราชอาณาจักรนะครับที่ล่าอาณานิคมในสมัยนั้นนะครับมาครองดินแดนแถบเอเชียใต้นะครับถ้าใครมีโอกาสได้เดินทางไปที่เมืองกาลกัตตานะครับซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงของเวสต์เบงกอลนะครับก็จะเห็นเลยว่ามีวิกตอเรียเมโมเรียลมีอนุสาวรีย์ของควีนวิกตอเรียอยู่ที่นั่นนะครับส่วนผู้รู้ว่ามีผู้หญิงฝรั่งมาครองแถบเอเชียใต้หยิบมาเลยเป็นผู้หญิงฝรั่งครองเมืองลังกาก็คือนางละเวงวัลลานะครับเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเราอ่านสมมุติว่าถ้าเราอ่านแบบเราไม่ได้ต้องการจะเสพด้านประวัติศาสตร์เราก็ได้ความสนุกสนานตามธรรมดาเวลาเราเสพสื่อบันเทิงทั่วไปแต่เมื่อเราศึกษาลึกๆปั๊บเอ้ามีเกร็ดประวัติศาสตร์ต่างๆแทรกอยู่ด้วย
อ๋อ อา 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 อา
นะครับ นอกจากเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับสิ่งหนึ่งที่อยู่ในวรรณคดีที่เจอเยอะมากก็คือเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
อา
นะครับหรือว่าความเชื่อเรื่องผีสางเรื่องไสยศาสตร์ถ้าพูดถึงสื่อไม่จำเป็นต้องเป็นวรรณคดีนะครับอาจจะเป็นนิยายเป็นหนังละครใดๆก็แล้วแต่ที่พูดถึงเรื่องนี้เรานึกถึงเรื่องอะไรกันบ้าง
ธิดาซาตาน
ธิดาซาตานยังไงครับยังไงครับ
ธิดาซาตานเป็นละครที่เป็นนางเอกมีเป็นธาตุดินน้ำลมไฟกันแล้วก็จะมีเป็นพลังวิเศษของแต่ละธาตุ
ครับ คือเหมือนกับ เรื่องนี้เนี่ยก็สะท้อนเรื่องความมีพลังวิเศษนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกิมมิคหนึ่งในเรื่องเล่าของไทยตั้งแต่โบราณโบราณนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นการเสริมสร้างความแฟนตาซีนะครับทำให้เวลาเด็กได้ดูได้อ่านเนี่ยรู้สึกว้าวเหมือนกับพวกวรรณคดีไทยหลายๆเรื่องโดยเฉพาะพวกนิทานคำกลอนอย่างเช่นสิงหไกรภพนะมีอาวุธพิเศษต่างๆมากมายมีผีมีนั่นมีนี่มีนู่นนะครับอย่างนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่
อา <chuckles>
สะท้อนเรื่องกับความเชื่อเรื่อง ของวิเศษต่างๆนะครับบางครั้งมันอาจจะสืบเนื่องมาจากการที่ของไทยเราเองเนี่ยมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเครื่องรางของขลังนะครับก็เอามาประยุกต์เป็นสื่อต่างๆเหล่านี้นะครับน้องแจมนึกถึงอะไรบ้างครับ
นึกถึงขุนช้างขุนแผนครับ
โอ้ยังไงยังไงขุนช้างขุนแผน
ก็จะมีหลายตอนที่ว่า ขุนแผนเนี่ยก็จะนำเด็กมาทำเป็นกุมารทองหรือว่ามีการ คือแอบขึ้นเรือนขุนช้างแล้วก็มีใช้เวทมนต์คาถาต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็จะเห็นถึงความเชื่อในเรื่องเวทมนต์คาถาอาคม
ครับซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าความเชื่อทางพระพุทธศาสนาหรือศาสนาใดๆก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเจอคือมันมักจะมาพร้อมกับการขู่
อา
มากับความกลัวทำให้กลัว คือเหมือนกับว่าบางครั้งเราอาจจะยังไม่ได้เชื่อกฎหมายมากนักหรือกฎหมายอาจจะยังไม่แข็งแรงกฎหมายอาจจะไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นในสมัยก่อนอ่ะถ้าแล้วทำยังไงให้คนอยู่ในสังคมร่วมกันอย่างมีความสุขงั้นใช้ความกลัว
อา
งั้น เอาศาสนาละกันเอาเรื่องผีละกันแบบนี้เพราะเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติเหมือนกับว่าเราทุกคนไม่สามารถจะหลีกหนีสิ่งนี้ไปได้
อืม
ถ้าเรากลัวถ้าเราละอายและเกรงกลัวต่อบาปเราก็จะไม่ทำบาปเราก็จะไม่ทำร้ายกันหรือแม้กระทั่งว่า ตัวละครในวรรณคดีแต่ละเรื่องทำไมต้องสวยทำไมต้องหล่อ อันเนี้ยก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งนะที่เขาบอกว่าเพราะว่าทำบุญมาเยอะไงทำบุญมาทำดีมาถึงเกิดมาสวยหล่ออ่ะตั้งแต่โบราณโบราณเขาก็บอกว่าตัวละครในวรรณคดีพระเอกนางเอกต้องสวยต้องหล่อแล้วสังเกตดูนะตัวร้ายจะหน้าตาไม่ค่อยดี
อา อา อา
จรกางี้นะทศกัณฐ์เงี้ยเป็นยักษ์ผีเสื้อสมุทรเงี้ยก่อนแปลงเนี่ยก็ไม่สวยนางเป็นยักษ์นะครับเพื่อที่จะแฝงแนวคิดนี้ว่าถ้าเธออยากจะเกิดมาสวยหล่อเธอต้องทำความดี
อืม อา อา
เป็นแบบนี้ครับแน่นอนความสวยความงามเนี่ยก็เป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์หลายๆคน ก็จะ ตั้งใจงั้นอธิษฐานทำความดี ชาติหน้าเกิดมาจะได้สวยหล่อซึ่งแนวคิดนี้ครับสืบเนื่องตั้งแต่อดีตไล่ลามมาจนถึงปัจจุบันนิยายต่างๆละครพระเอกต้องสวยต้องหล่อเพราะว่าสืบเนื่องมาจากแนวคิดแบบนี้
อา อืม
อย่างใน วรรณคดีของสุนทรภู่เอง อันที่เป็นนิราศสุนทรภู่ไปไหว้พระสุนทรภู่ก็ยังขอให้ตัวเองชาติหน้าเนี่ยถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมาหล่อ
อา
อ่ะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับมันก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งเรื่องหน้าตา
อา
นะครับว่าทำดีแล้วจะสวยหล่อ
อา
นะครับ นอกจากนั้นนะครับถ้าเราดูดีๆแล้วเนี่ยวรรณคดีหลายๆเรื่องก็อาจจะมีเกร็ดบางอย่างนะมีความรู้บางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยรู้ว่าคนสมัยก่อนเขาก็รู้เรื่องนี้กันอย่างเช่นในเรื่องพระอภัยมณีครับมีฉากหนึ่งบอกว่าดูโน่นน่ะแม่อรุณรัศมีตรงมือชี้ดาวเต่านั่นดาวไถโน่นดาวธงตรงหน้าอาชาในดาวลูกไก่เคียงคู่เป็นหมู่กันความรู้เรื่องดาราศาสตร์คนในสมัยก่อนดูดาวกันแล้วนะครับรู้ว่าดาวนั่นนี่นู่นคืออะไรหรืออย่างเช่นนิราศเมืองแกลงนิราศเมืองแกลงสุนทรภู่เดินทางไปที่
อา อ๋อ อืม แกลง
ถูกต้อง
<chuckles>
นิราศเมืองแกลงสุนทรภู่เดินทางไปที่เมืองแกลงจังหวัดระยองนะครับแล้วในเรื่องเนี่ยก็มีฉากหนึ่งที่บอกว่าระหว่างทางนะครับสุนทรภู่เนี่ยเจอสัตว์อะไรก็ไม่รู้ดูแปลกๆอยู่ในพุ่มไม้พงหญ้าข้างทางเข้าดูใกล้ๆเอ้าเจอแรดเอ้า
อา
นั่นแปลว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ คือผืนแผ่นดินไทยของเราเนี่ยค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มาก
อา
ระหว่างทางเดินทางจากกรุงเทพไประยองอ่ะข้างทางมีแรดอ่ะแต่สมัยนี้อ่ะคือแรดดูในสวนสัตว์เท่านั้นนะ
อาใช่
แบบเนี้ยอันนี้มันก็ทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่าในสมัยก่อนเนี่ยสภาพบ้านเมืองเราเป็นยังไงนะครับหรือวรรณคดีบางเรื่องที่สุนทรภู่เดินทางไปอีกเหมือนกันนะครับข้างทางเจออะไรเจอต้นไม้นั่นนี่นู่นก็เล่ามาหรือ เจอสัตว์นะครับอย่าง เรื่องกาบเหเรือ มีทั้งหมดชมนกชมไม้ชมปลา
อา
นะครับเรารู้เลยว่าอุ๊ยในน้ำเนี่ยมีปลาอะไรบ้างบนฟ้ามีนกอะไรบ้างมีต้นไม้อะไรบ้างหรืออย่างกาบเหชมเครื่องคาวหวานอ่ะอันนี้ก็ทำให้เราเห็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมในรั้วในวังนะครับว่าเขาเสวยอะไรกันบ้างนะครับอาหารเป็นยังไงบ้างมัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงนะครับอย่างตัวเนี้ยคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอ่านเนี่ยถ้าเราคิดวิเคราะห์นะครับเราก็จะได้เกร็ดความรู้ได้ข้อคิดต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับเวลาเสพสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นวรรณคดีนิยายการ์ตูนหนังละครซีรีส์นะครับ
อา อา
เราอาจจะเสพแค่เพื่อความบันเทิงก็ได้ไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่ว่าถ้าเราลองวิเคราะห์ให้มากกว่านั้นลองดูคุณค่าที่อยู่ในเรื่องนั้นๆด้วยก็จะทำให้เราเข้าใจบริบทสังคมต่างๆมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็จะได้เกิดความรู้อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องออมกับน้องแจ๊บมากๆเลยนะครับที่มาแลกเปลี่ยนความรู้กันในวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณคร
ครัับ
บ เป็นยังไงกันบ้างครับนักศึกษาวันนี้ก็ได้มาแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันเยอะเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการพิจารณาคุณค่าวรรณคดีผ่านสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการพิจารณาคุณค่าพวกข้อคิดหรือความรู้ที่ได้จากวรรณคดีเองจากวรรณกรรมจากนิทานจากหนังจากละครนะครับก็หวังว่านักศึกษาจะลองนำไปประยุกต์กับการเสพสื่อของตัวเองดูด้วยนะครับวันนี้นะครับขอบคุณสถานที่เท่ๆแบบนี้ครับ Dad Studio แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ